ารจัดงานศพเป็นหน้าที่ของญาติ การจัดงานศพเป็นการประกาศบูชาคนตาย การจัดงานศพเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา และการจัดงานศพคนจัดได้บุญ ก็คือคนเป็นนะได้บุญ กล่าวเฉพาะงานศพที่จัดว่าเป็นงานของญาตินั้นเนี่ยผมเคยสนทนาธรรมกับท่านเจ้าคุณมาหลายครั้ง สาระสำคัญอยู่ตรงที่ว่าคนตายแล้วไม่มีประโยชน์ เหมือนท่อนไม้ท่อนหนึ่ง พูดกันง่ายๆก็คือให้คุณให้โทษแก่ใครไม่ได้ มนุษย์นั้น อยู่กันด้วยผลประโยชน์ ถ้าไม่มีผลประโยชน์แล้ว มนุษย์เขาก็ไม่ไปมาหาสู่กัน ยกเว้นคนประเภทเดียวเท่านั้นคือคนที่เป็นญาติกัน สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่างานศพเป็นงานของญาติก็เพราะว่า คนตายแล้วจะไม่มีใครมาหาหรอกนอกจากญาติ เพราะว่าคนตายนั้นให้คุณให้โทษแก่ใครไม่ได้ พูดง่ายๆคือมาแล้วมันก็ไม่ได้อะไร เพราะฉะนั้นคนที่มางานศพเนี่ยต้องเป็นคนที่จิตใจสูงส่งมาก และอยู่ในฐานะที่เป็นญาติ ญาติสายโลหิต ก็หมายถึงญาติที่สืบสายตระกูลเดียวกันสายเลือดเดียวกันอย่างลูก อย่างพี่อย่างน้อง อนุโลมไปถึงผู้ที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะลูกๆนี่พระพุทธเจ้า ท่านบอกว่าแม่กับลูกนี่ หัวใจดวงเดียวกันอยู่ด้วยกัน ตอนที่แม่ ตั้งท้อง มีวิญญาณเข้ามาปฏิสนธิ อยู่ในครรภ์ พอวิญญาณมาปฏิสนธิปั๊บในตัวแม่นี่จะกลายเป็นหญิงสองใจทันที คำว่าหญิงสองใจอาจจะฟังดูไม่เพราะ แต่แท้ที่จริงแล้วคำว่าหญิงสองใจนั้นหมายถึงแม่ หมายถึงแม่ เพราะว่าเมื่อตอนที่ลูก เข้าไปอยู่ในครรภ์ของแม่เนี่ย มีหัวใจสองดวงอยู่ในตัวแม่ ใจดวงหนึ่งก็คือใจของผู้เป็นแม่ ใจอีกดวงหนึ่งก็คือใจของผู้เป็นลูก เพราะฉะนั้นหญิงสองใจคนแรกในโลกก็คือแม่ ขออภัยด้วยอย่าไปคิดถึงเรื่องอื่นเอากันเนื้อหาและธรรมะ ภาษาบาลีท่านใช้คำว่าโทหาลีนี แปลว่าผู้หญิงผู้มีหัวใจสองดวง แปลความว่าหญิงสองใจคือใจแม่หนึ่งดวงใจลูกหนึ่งดวง เราจะได้ยินคำว่าแพ้ท้อง เราจะได้ยินคำว่าแพ้ท้อง พี่ป้าน้าอาผู้หลักผู้ใหญ่ท่านก็คงทราบว่าคำว่าแพ้ท้องเนี่ยมันไม่ได้แพ้ท้องหรอกหมายถึงแพ้ลูกที่อยู่ในท้อง แพ้ลูกที่อยู่ในท้อง ลูกต้องการอะไรแม้แม่จะไม่เคยชอบมาก่อน แต่ก็ต้องตามใจลูก ปกติ แม่เป็นคนที่ยังไงก็ได้ นะ แต่ลูกเขาเกิดมาเขารักสวยรักงาม เอาแม่ก็ต้องแต่งเนื้อแต่งตัวสวยงามไปตามลูกในท้องนะ ปกติ แม่ก็อาจจะไม่ได้ชอบดูหนังดูละครอะไรเท่าไหร่ แต่ลูกมันชอบเนี่ยอยู่ในครรภ์เนี่ย พอตั้งครรภ์ขึ้นมา ก็ต้องไปดูหนังดูละครตามใจลูกมัน บางที แม่ชอบหวาน ชอบเปรี้ยว แต่ลูกในท้องมันชอบเผ็ดนะแม่ก็กินเผ็ดด้วย นี่ไม่ใช่วันสองวันนะที่แพ้ไอ้เจ้าอยู่ในท้องเนี่ยแพ้อยู่ถึงเก้าเดือนนะ แม่ผมเล่าให้ฟังว่าตอนผมเกิดนั้น อยากจะกินแต่น้ำมะพร้าว <laughs> อยากจะกินแต่ข้าวคลุกน้ำตาลมะพร้าวเนี่ย ทั้งๆที่แม่ก็ไม่ได้ชอบหวาน ท่านเจ้าคุณพิพิธพระลูกชายแม่ท่านประพันธ์บทแหล ไว้อย่างกินใจ ท่านเจ้าคุณองค์นี้ไม่ธรรมดา เป็นพระที่เป็นมหาพรหมลงมาเกิด เพื่อรักษาธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นหลัก ให้กับคนถือธรรมะ ปฏิบัติธรรม สอนธรรมตรงไปตรงมาไม่มีการประจบประแจงใคร ท่านบอกว่า อยู่ในท้องเขาเก้าเดือน ยายมาเลือนลืมลงได้ อยู่ในอ้อมอกอุ่นไอก็แล้วยายไม่หวนมา สิบกว่าปีที่ร่วมหมอนกกกอดนอนเจ้าแก้วตา ยายจึงพานลืมมารดาผู้เมตตาและการุณ สิบกว่าปีที่ป้อนข้าวจนย่างก้าวเข้าวัยรุ่น ก็แล้วยายลืมใบบุญผู้ค้ำจุนด้วยข้าวปลา สิบกว่าปีที่ฟูมฟักด้วยความรักเหลือขนา แก่แล้วยายลืมว่าเติบโตกล้าเพราะใครกัน ไม่ใช่เรื่องที่นำมาพูดกันเพราะๆนะฮะเรื่องลูก ที่ไม่รู้คุณพ่อแม่เนี่ยมองเผินๆเหมือนเป็นคุณธรรมธรรมดาธรรมดา ยิ่งในตระกูลธรรมวโรนี่เรื่องนี้เป็นธรรมดา ไม่ต้องออกแรงมากเลยเรื่องความกตัญญูสำหรับบ้านนี้นะ แต่บ้านอื่นเป็นเรื่องยาก มีแม่ชีอยู่ท่านหนึ่งอยู่วัดมหาธาตุ เจอกับผมสิบกว่าปีแล้ว ชื่อแม่ชีมาลัย อายุตอนนี้ก็เกือบแปดสิบ ตอนเจอกันอายุเจ็ดสิบ บอกอาจารย์งานศพฉันไปเป็นโฆษกให้หน่อย ผมบอกโอ้ทำไมเชิญล่วงหน้านานจังยังไม่ตายเลย ตายแล้วโยมก็ไม่ได้ฟังหรอกเวลาที่ผมพูดเนี่ย แม่ชีท่านนี้บอกว่าเชิญท่านมาเนี่ยไม่ได้มาพูดให้ฉันฟัง อ้าวแล้วพูดให้ใครฟังล่ะ บอกเชิญท่าน เพื่อพูดให้กับลูกๆฉันฟัง ให้พูดให้ลูกๆฟัง ถ้าถามแล้วตอนนี้ลูกอยู่ไหน บอกยี่สิบกว่าปีแล้วไม่เจอเขาเลย ห้าคนไม่เคยเห็นหน้าเลย บอก ทำไม อยากจะให้เขามาเลี้ยงเหรอถึงอยากจะให้เขามาเนี่ยบอกไม่ใช่ไม่เคยปรารถนาให้ลูกมาเลี้ยงดูเลย บอกอ้าวแล้วจะให้ไปพูดในงานศพเพื่ออะไร แม่ชีคนนี้บอกว่าตอนเรามีชีวิตอยู่ในลูกไม่มา ไม่เป็นไร แต่งานศพฉันเนี่ยเขาต้องมาแน่ เขามาแล้วเขาจะได้ฟังคุณพูดฟังพระเทศน์ ถึงเรื่องพระคุณของแม่เขาจะได้ไม่ตกนรก โอ้ผมฟังแล้วผมก็จะร้องไห้นะ คนเป็นแม่เนี่ยนะ กลัวลูกตกนรก ตอนมีชีวิตอยู่ไม่ยอมมาหาไม่ว่าอะไรก็ไม่รู้จะสอนอย่างไง แต่เชื่อว่าตอนตายลูกต้องมาแน่ก็นิมนต์พระเทศนิมนต์โฆษกพูดลูกจะได้สำนึกจะได้ไม่ตกนรก นี่ผ่านมาสิบปีแล้วก็ยังไม่ตายเลยเนี่ย เผลอๆผมจะตายก่อนแกเนี่ย มันร้อนเหลือเกิน <laughs> นี่ความรักของพ่อแม่นะ แต่สำหรับครอบครัวนี้